เล่าสู่กันฟังเรื่องช้าง EP 9 ตอนช้างกินดินทำไม ยังพบว่ามีท่านผู้ชมที่ติดตามเรื่องราวของช้างคอมเมนต์มาถาม ช้างกินดินด้วยหรือกินทำไม คำถามทำนองนี้ยังคงมีมาเรื่อยๆ ก็คงจะเป็นกลุ่มท่านผู้ชมใหม่ๆ ที่เพิ่งจะมาติดตามคลิปช้าง หรือแค่ผ่านมาเห็นแล้วเกิดความสงสัย และคงจะได้ยินคำว่าโป่งกันอยู่บ่อยๆ แอดมินเคยทำคลิปโป่งไว้ก่อนหน้านี้ ก็จะขอมาเล่าสู่กันฟังอีกรอบ เพราะคลิปเก่าๆ หากไม่มีใครค้นหาก็คงจะไม่โผล่มาให้เห็นง่ายๆ ช้างเป็นสัตว์กินพืชเป็นหลัก แต่ร่างกายโตๆมีทั้งกระดูกขนาดใหญ่และงาหรือขนาย ร่างกายจึงต้องการแคลเซียมหรือเกลือแร่เพื่อให้กระดูกและงาแข็งแรง ช้างทั้งช้างพลายและช้างโขลงจึงมักแวะเวียนมาลงโป่งกันเป็นประจำ เพื่อกินดินที่มีเกลือแร่ผสมอยู่นั่นเอง แต่ไหนแต่ไรมาสัตว์ป่าก็ลงกินดินไม่เฉพาะช้าง รวมทั้งเก้งกวางกระทิง หรือสัตว์กินพืชชนิดอื่นๆ ด้วยว่าสัตว์ที่มีกระดูกย่อมต้องการเกลือแร่หรือแคลเซียมซึ่งไม่มีในใบไม้ใบหญ้าหรืออาจมีอยู่บ้างก็ไม่เพียงพอต่อร่างกาย สัตว์ที่กินพืชจึงหาเกลือแร่ตามผิวดินกิน ซึ่งเกิดจากการที่น้ำฝนได้พัดพาเอาแร่ธาตุต่างๆ รวมทั้งเกลือแร่จากที่สูงไปรวมกันที่แอ่ง เมื่อน้ำแห้งและมีเกลือแร่มากพอจนสัตว์ป่าได้กลิ่นก็จะพากันลงมากิน กินกันจนเป็นหลุมตรงนั้นจึงเรียกว่าโป่ง สัตว์ป่าที่ลงมากินดินตรงนั้นเราก็จะเรียกว่าสัตว์ลงโป่ง นายพรานที่ล่าสัตว์สมัยก่อนจึงมักนั่งห้างใกล้ๆโป่ง เพื่อรอยิงสัตว์ที่จะมาลงโป่ง แม้แต่เสือเองก็ซุ่มรอใกล้ๆโป่ง รอเหยื่อที่โดยมากมักเป็นสัตว์กินพืช ที่ต้องการกินดินโป่งนั่นเอง โป่งในธรรมชาติเมื่อสัตว์ลงกินบ่อยๆ ก็จะจืดจางไปเป็นธรรมดา โป่งนั้นก็กลายเป็นโป่งร้าง รอสะสมเกลือแร่กันใหม่ ซึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควร กว่าเกลือแร่ในธรรมชาติจะสะสมมากพออีกครั้ง ทำให้โป่งในธรรมชาติเหลือน้อย จึงมีการทำโป่งเทียมขึ้นตามอุทยานแห่งชาติหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าต่างๆ เพื่อชดเชยโป่งธรรมชาติที่เริ่มจืดจางไป ซึ่งวัตถุดิบที่นำมาทำโป่งก็จะเป็นเกลือสมุทรเป็นวัตถุดิบหลัก อาจมีแร่ธาตุอื่นๆ เช่นเกลือแร่แท่งผสมอยู่ด้วย โดยจะทำไว้ตามจุดต่างๆ ริมชายป่าหรือใกล้แหล่งน้ำหรือตามทุ่ง ใครที่ขึ้นไปเที่ยวเขาใหญ่ก็จะพบโป่งเทียมอยู่หลายจุด เช่นโป่งอาจารย์แมว โป่งผาตะแบก โป่งกม35 โป่งข้างศูนย์วิจัยและทุ่งกวาง ซึ่งที่ทุ่งกวางนั้นก็มีหลายจุดทั้งสองฝั่ง ที่หนองผักชีก็มีโป่งชมรมเพื่อนใกล้ทางไปหอส่องสัตว์ก็มี ที่สนามกอล์ฟเก่าและตรงข้ามค่ายสุรัตน์ก็มีโป่ง สองฝั่งทางขึ้นไปเขาเขียวก่อนถึงศาลเจ้าพ่อก็มีโป่ง ล่าสุดพบว่ามีการทำโป่งเพิ่มที่หนองผักชี แต่โป่งเก่าๆก็ไม่ทราบว่ามีการเติมเกลือแร่ที่โป่งกันถี่แค่ไหน แม้จะพบว่ามีโป่งอยู่หลายจุดบนเขาใหญ่แต่ช้างก็ไม่ได้มาลงโป่งทุกวัน หรือเราอาจไม่เห็นช้างลงโป่งเลยทั้งอาทิตย์เลยก็เป็นได้ แม้ว่าช้างจะลงโป่งตอนกลางคืนเราก็จะเห็นร่องรอยของช้างทำให้รู้ว่าช้างเพิ่งมาลงโป่ง โป่งเทียมนอกจากจะเป็นการช่วยเหลือช้างป่าให้มีเกลือแร่เพียงพอ ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ให้ผู้คนที่ขึ้นมาบนเขาใหญ่ได้ใกล้ชิดช้างป่า โดยเฉพาะที่ทุ่งกวางซึ่งเป็นจุดที่ชมช้างลงโป่งได้ดี ช้างเขาใหญ่จึงกลายเป็นเป้าหมายของคนรักช้างอยากเห็นช้างป่าด้วยตาตัวเอง ช้างป่าเป็นสัตว์อันตรายไม่ได้เชื่องอย่างที่หลายคนเข้าใจ ไม่ใช่ช้างเลี้ยง ควรอยู่ห่างๆอย่างน้อย 50 เมตร งดบีบแตรและขับรถจี้ช้าง อาจเป็นการยั่วยุ พึงปฏิบัติตามคำแนะนำของอุทยานอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สวัสดีครับ